ครับ เดี๋ยวพาเยี่ยมชมภายในสวนนะครับ เป็นอย่างไรบ้างนะครับ โซนนี้นะครับต้นนี้ก็เก็บเกี่ยวผลผลิตเรียบร้อยไปแล้วนะครับ เรามาดูบางต้นนะครับที่ยังไม่เก็บ นะครับ มีเยอะนะครับ ฝั่งนี้นะครับ พร้อมแล้วนะครับ ตรงไหมข้าวโพดนะครับปลิออกแล้วนะครับ ตรงปลายนะครับ เราสังเกตได้นะครับ นะ ถ้าฝักที่กินได้นะครับ ตรงไหมมันก็จะปลิออกนะครับ เราเดินดูนะครับ เยี่ยมชม บางส่วนก็เก็บเกี่ยวผลผลิตไปแล้วนะครับ เราดูได้เลยนะครับฝั่งนี้ สวยงามมากนะครับ เม็ดสมบูรณ์